ศูนย์เรียนรู้ที่เดียวในโลกลาเป็นที่มาของดินแดนแห่งวิถี ผู้สร้างคือนามดินแดนนี้เป็นถิ่นที่อยู่โทเปียแสงวิไล ธรรมชาติที่มีแสงสวยสดพืชทั้งหมดไร้สารสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำด้วยใจ จึงสดใสสวยงามตระการตา อยากเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่มีสิ่งดีมากมายให้ศึกษา ทั้งปุ๋ยหมักปลูกผักและทำนา ลองสักคราพึ่งพาตนด้วยตนเอง ธรรมชาติที่นี่แสนสวยสดพืชทั้งหมดไร้สารสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำด้วยใจ จึงสดใสสวยงามตระการตา อยากเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่มีสิ่งดีมากมายให้ศึกษา ทั้งปุ๋ยหมักปลูกผักและทำนา ลองสักคราพึ่งพาตนด้วยตนเอง ศูนย์เรียนรู้ที่เดียวในโลกลาเป็นที่มาของดินแดนแห่งวิถี ผู้สร้างคือนามดินแดนนี้เป็นถิ่นที่อยู่โทเปียแสงวิไล ธรรมชาติที่นี่แสนสวยสดพืชทั้งหมดไร้สารสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำด้วยใจ จึงสดใสสวยงามตระการตา อยากเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่มีสิ่งดีมากมายให้ศึกษา ทั้งปุ๋ยหมักปลูกผักและทำนา ลองสักคราพึ่งพาตนด้วยตนเอง ธรรมชาติที่นี่แสนสวยสด พืชทั้งหมดไร้สารสายน้ำใส รวมกันสร้างช่วยกันคิดทำ
สวัสดีนะครับ บ้านพรผู้สร้างนะครับที่ ให้การต้อนรับพวกเราในการที่เข้ามาดู ศึกษาดูงานนะครับจากที่ได้ฟัง คำบรรยายของประชาสัมพันธ์ของบ้านพรผู้สร้างนะครับก็ เราก็เห็นว่าคำว่าพรผู้สร้างเนี่ยมันก็คือคำ อวยพรให้กับคนในสถานที่แห่งนี้ได้สร้างตัวของตัวเองขึ้นมา เพื่อใช้ในการ ดำรงชีวิต ใช้ในเรื่องของการศึกษา ใช้ในเรื่องของ การดำรงคงอยู่ ในชีวิตนะครับเราก็จะได้เห็น วิถีชีวิตที่ เขาพยายามที่จะปลูกฝังหรือพยายามที่จะ ส่งต่อ mindset ให้กับ ทุกๆคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ นะครับในเรื่องของการ เป็นผู้ที่ให้ นะครับ คำว่าให้เนี่ย ทุกคนเวลาให้แล้วเนี่ยทุกคนจะได้สิ่งที่จะได้รับกลับมาทันทีเลยก็คือเรื่องของความสุขใจ นะครับ แต่สิ่งที่มันจะตามมาอีกหลายๆเรื่องอันนั้นคือ สิ่ง ลำดับรองนะครับผมคิดว่าการให้เนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่ามันจะ ตามมาเนี่ยอันนั้นมันอาจจะเยอะแยะมากมาย กว่าสิ่งที่เราให้เขา ตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องการปลูกฝัง mindset สิ่งเหล่านี้ให้กับน้องๆหรือคนในสถานที่แห่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่จะทำให้สังคมไทยของเราเนี่ยมันดำรงคงอยู่แล้วก็อยู่กันด้วยความเป็นมิตรสมานฉันท์ต่างๆก็ฝากให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังในสถานที่แห่งนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะหล่อหลอมให้กับพวกเราได้ เป็นคนที่มี mindset ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดีอยู่ในสังคมสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ตลอดไปนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณบ้านพรผู้สร้างนะครับขอบคุณมากครับ
ทำผู้สร้างจึงอยากจะแบ่งปัน ให้ทุกท่านเป็นแนวทางในทุกสิ่ง หากน้อมนำคำพ้องมาทำจริง ทุกสิ่งจะพึ่งตนได้ยั่งยืน